JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูขวัญอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปที่ผ่านมานักเรียนทำใบงานอยู่ที่บ้านกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอต้อนรับนักเรียนชั้นป .1 เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษ ที่วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปให้ความรู้กันนะคะ เรามา warm up ร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อเพลงที่เราจะร้องและเต้นในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อเพลง Hello มีเนื้อร้องดังนี้ค่ะ Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. ไปเต้นกันได้เลยค่ะ
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ออกกำลังกายร้องเพลงและเต้นตามไปแล้วนะคะ ในเพลง Hello นะคะ ทีนี้เราจะเข้าสู่ความรู้ที่วันนี้คุณครูจะนำมาให้กับนักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องว่า In the classroom หรือในห้องเรียนของเรานั่นเอง ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนึกภาพนะคะว่าในห้องเรียนของเรานั้น เราจะต้องเจอกับสิ่งของอะไรบ้างนะคะ เราจะไปดูกันเลยค่ะ สิ่งของสิ่งแรกก็คือ หนังสือนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า a book a book
สิ่งของต่อมาคือ ยางลบนะคะ ยางลบหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า an eraser an eraser ต่อไปคือสีเทียนนะคะ สีเทียน ภาษาอังกฤษเรียกว่า a crayon a crayon ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อมาก็คือปากกาที่เอาไว้เขียนข้อความในกระดาน หรือปากกาเน้นข้อความนะคะ เรียกว่า a marker a marker อุปกรณ์ต่อไปคือ ในรูปนะคะก็คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเรียกว่า a ruler a ruler ต่อไปคือสิ่งของที่นักเรียนเอามาโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ เอาไว้ใส่หนังสือ ก็คือกระเป๋านักเรียน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า a school bag a school bag ดินสอค่ะ เรียกว่า a pencil a pencil เมื่อมีดินสอแล้วก็ต้องมีปากกานะคะ ปากกาเรียกว่า a pen a pen ลูกโลกค่ะ เรียกว่า a globe a globe อันนี้ดูออกไหมคะว่าคืออะไร อันนี้คือกระดานไวท์บอร์ดหรือกระดานที่ใช้เขียนเวลาคุณครูสอนนะคะ อยู่ในห้องเรียนเหมือนกัน เรียกว่า a board a board ถ้าเป็นกระดานดำนะคะ ก็จะเรียกว่า a blackboard นะคะ ที่อยู่ในภาพ คืออะไรคะเด็กๆ แผนที่นะคะ แผนที่ เรียกว่า a map a map ต่อไปก็คือโต๊ะเรียนของเรานะคะ ทุกห้องเรียนต้องมีโต๊ะเรียนเรียกว่า a desk a desk ต่อไปก็คือโต๊ะเหมือนกันค่ะ แต่เป็นโต๊ะทั่วไปนะคะ เราจะเรียกว่า a table a table ต่อไปคือเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เรียกว่า a chair a chair ถังขยะค่ะ ในห้องเรียนเราก็ต้องมีถังขยะเอาไว้ทิ้งขยะนะคะ ถังขยะเรียกว่า a waste basket a waste basket กบเหลาดินสอนะคะ เอาไว้เหลาดินสอ เวลาดินสอ ไส้มันทู่แล้วนะคะ หรือว่าหักไปนะคะ เรียกว่า a pencil sharpener a pencil sharpener ในรูปคือสมุดบันทึกหรือสมุดที่เอาไว้จดนะคะ เรียกว่า a notebook a notebook กล่องดินสอหรือกระเป๋าใส่ดินสอก็ได้นะคะ เรียกว่า a pencil case a pencil case กรรไกรค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่อาจจะต้องมีอยู่ในชั้นเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะใช้ นักเรียนจะต้องให้ผู้ปกครองหรือคุณครูใช้ด้วยนะคะ หรืออยู่เป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ อันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นของมีคมนะคะ กรรไกรเรียกว่า scissor scissor ในรูปต่อมานะคะก็คือกาวค่ะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่อาจจะต้องใช้ในห้องเรียนเหมือนกัน กาวเรียกว่า glue glue ต่อไปนะคะ จะเป็นการถามเกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนของเรา ในรูปนะคะคือดินสอ ถ้าเราต้องการถามเพื่อนหรือถามคนอื่นว่า สิ่งของอันนี้คืออะไรนะคะ ให้นักเรียนใช้ประโยคคำถามว่า What is it? What is it? แปลว่ามันคืออะไร การตอบนะคะ เป็นสิ่งของอย่างเดียวนะคะ จะใช้คำว่า is a ตามด้วยคำศัพท์คำนั้นนะคะ เช่นในภาพเป็น ดินสอ เราก็จะตอบว่า it's a pencil. It's a pencil. ทวนใหม่อีกรอบนะคะ ถ้าเราถามว่าสิ่งของนั้นคืออะไร จะถามว่า What is it? ใช้กับสิ่งของที่มีแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ What is it? เวลาตอบ It's a pencil. It's a pencil. เข้าใจไหมคะเด็กๆ เพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดประโยคถามตอบ 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองตอบก่อนนะคะว่านักเรียนจะตอบหรือพูดได้หรือเปล่านะคะ ไปเริ่มกันเลย มาที่ภาพแรกค่ะ คือกระเป๋านักเรียนนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมว่ากระเป๋านักเรียนนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปถามก่อนค่ะว่า มันคืออะไร What is it? What is it? นักเรียนที่อยู่ที่บ้านลองตอบก่อนไหมคะว่ามันคืออะไรนะ Is อะไรคะ ให้เวลา1นาทีในการตอบ เฉลยแล้วนะคะ ก็คือ It's a school bag. It's a school bag. คือกระเป๋านักเรียนนั่นเอง ต่อไปไปที่ภาพที่2ก็คือ ยางลบค่ะ ยางลบ แล้วก็จะถามประโยคเดิมค่ะ What is it? 1 นาทีมันเยอะไปนะคะ ลดเหลือ 30 วินาทีเริ่มนะคะ ตอบได้เลยค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ It's an eraser. It's an eraser. มันคือยางลบนั่นเอง ต่อไป แผนที่นะคะ เรียกว่าอะไร คำถามก็คือ What is it? What is it? นักเรียนหรือเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าตอบได้ตอบเลยนะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ It's a map. It's a map. มันคือแผนที่ค่ะ ภาพที่ 4 ค่ะ เก้าอี้ What is it? What is it?
หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ It's a chair. It's a chair. มาที่ภาพสุดท้ายนะคะ คือโต๊ะเรียน โต๊ะเรียนเรียกว่าอะไรนะ What is it? What is it? หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ It's a desk. It's a desk. เอาละค่ะ ครบทั้ง 5 ข้อแล้ว นักเด็กๆคนไหนนะคะ สามารถตอบได้ทั้ง 5 ข้อ เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สามารถจำคำศัพท์และพูดถามตอบประโยค ที่คุณครูสอนไปได้หรือเปล่าเอ่ย ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากใบงาน ให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ โดยการลากเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะคะ และฝึกฝนทบทวนการพูดการตอบ และคำศัพท์อยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ